มาพี่น้องมากินข้าว กินข้าวเปียก โอ้ตายไปได้ก็เมื่อย ปี ข้าวเปียกข้าว ฮะ มี เฮ็ดหยัง มาเอารถ มันอยู่บ้ากระปูนะ มันอยู่บ้า กระปูมันอยู่บ้า เออ มาพี่น้องกินข้าวเปียก มาหน้าเอ้ยขึ้นฮอดอีหลาเด้กินข้าวเปียกนี่ อดเอาเด้อลูกเด้อแม่หาเงินค่ารถก่อนตอนนี้บ่มีเงินจักกีบ เดี๋ยวพันเมื่อ เดี๋ยวหายืมเงินได้ก่อนเด้อลูกเด้อแม่หายืมเงินได้ก่อนแม่จังสิเมื่อ หาอีแม่อยู่หั่นล่ะ อะไรเนี่ย กินข้าวเปียกเว้าเรื่องหลัง กินข้าวเปียกเว้าเรื่องเก่าเรื่องคืนหลัง เว้าอยู่หันละ เรื่องแม่กับลูกผิดกันด่ากัน เจ้านี่เป็นคนดีเนาะ เป็นคนดีมีคุณธรรม นิโตสันซะ หักพ่อหักแม่ ไผก็หักพ่อแม่นะ บ่มีลูกคนใดดอกเฮ็ดให้พ่อให้แม่เสียใจและลูกสิบ่ มีคำว่าเสียใจนะเสียใจ คนแบบข่อยก็เสียใจเฮ็ดให้พ่อใส่แม่ให้มีน้ำหูน้ำตาข่อยก็เสียใจข่อยก็มีหัวใจ เป็นเพราะเจ้าสาปแช่งลูกเจ้าละยายว่าซั่น ลูกเจ้าถึงได้รับกรรมทุกวันนี้ กรรมพี่สังคงสู่แม่นยังกรรม แต่ก่อนชีวิตกูแต่ก่อนกูบ่ได้เฮ็ดอัน YouTube มานะ กูบ่มีฮอดข้าวสิมา คือกูบ่ว่าว่ากรรมเนี่ยค่ะ บ่มีฮอดข้าวสิแดก แต่ก่อนกูบ่ได้เฮ็ด YouTube กูบ่ได้เห็นชีวิตกูตอนกูดิ้นรนไปอยู่เมืองไทยน่ะ กูถามเนี่ย ไปหารับจ้างเขามื้อละ 100 200 ชาติมาเห็นชีวิตกูตอนกูเฮ็ด YouTube นี่ก็มาเว้าให้กูว่ากูใส่กรรมว่าซั่น เรื่องครอบครัวมันก็มีบ้างหั้นแหละ กูด่าแม่กู กูยอมรับว่ากูด่า แต่สูน่ะบ่มีสิทธิ์มาด่าแม่กู บ่มีสิทธิ์มาเว้าให้แม่กูว่าซั่นซะ คนอื่นน่ะ มาด่าแม่กูลองด่าเลย ด่าใกล้ๆส้นตีนกูนะ กูจะสูมายืนด่าแม่กูนะ กล้าบ่ กล้ามายืนด่าต่อหน้ากูนะ ด่าแม่กูนะ แม่นหยังกะกรรม ใช้กรรม ใช้กรรม มันเป็นอะไรกรรมนะ กูบ่ฮู้จัก บอกกูแน่ คนทุกคนมันมีกรรมในโตเบิดหั่นล่ะ กรรมด่าพ่อด่าแม่ กรรมด่าชาวบ้าน มันมีกรรมคือกัน บ่แม่นเรื่องของเจ้าของแล้วเสือกนะ กูด่าแม่กู บัดเวลาแม่กูเป็นหั้นเป็นนี่กับไผ ลูกเต้าคือเก่าละเบิ่ง สูบ่สิมาเบิ่งแทนครอบครัวกูนะ คือจะเป็นไปบ่ได้ดอก ถ้าได้เปิดทางเว้านี่ โอ้โห แห่กันเป็นสายน้ำ ดีแล้วซุมเจ้าที่บ่ผิดกับพ่อกับแม่นะถือว่าเป็นบุญซุมเจ้าแล้ว ให้ซุมเจ้าร่ำให้ซุมเจ้ารวย คนใดที่บ่ด่าพ่อด่าแม่นะ ให้หั่งให้มี แล้วอันนั้นมันกินลูก บาปแต่ข่อยผู้เดียวนี่แหละ คนในโลกใบนี้นะ บาปกูยอมรับอยู่ ด่าพ่อด่าแม่ ด่าบุพการีนะ กูฮู้ตัวเอง กูเบิด กูเฮ็ดหยังลงไป เรื่องเก่าเรื่องทะเลปีทะเลศาสตร์อะ ขุดเอามาเว้า เอามาป้อย เอามาด่า เรื่องแม่สาปแช่งลูก ลูกสาปแช่งแม่ คนในครอบครัวเขา เขาจบลงแล้ว เขาคืนดีกันแล้ว แม่ลูกเขาฮักกันแพงกัน แม่นกูด่าแล้วกูก็ฮักแล้วคือเก่าแม่กูนะ สูบ่ได้ฮักแต่กูฮักดอก กูบอกว่าฮัก กูบ่แม่นญาติพี่น้องคนจิกาหู แม่ไผไผกะแพง กูสิมาด่าเล่นแบบนี้บ่ได้นะ กูด่าคืนนะ มันถึงใช้เวรใช้กรรมทุกวันนี้จ้ะ มีบ้านก็ไม่อยู่ กูสิอยู่ไสมันเป็นหยัง นี่แหละบ้านเกิดกูนะ นี่แหละบ้านเกิดที่แท้จริงนะ ถ้ากูตายกูขอตายอยู่ประเทศลาวนี่แหละ แม่นกูตายกูสิบอกผัวกูส่งศพกลับบ้านเลย ตายอยู่เฮือนยายมอนพุ้น ตายหม่องกูเคยกินเคยอยู่เคยเกิดเคยใช้พุ้น สูคิดว่ากูด่าแม่กู สูคิดว่ากูซังแม่กูติบ่ หึ ถามเนี่ย อันสูน่ะก็คือกันน่ะ แต่ผิดกันกับพ่อกับแม่นะ สูแค่บ่ได้ถ่ายโซเชียลซื่อๆ ครอบครัวสูน่ะก็แตกแยกผิดกันคือกัน อันคนที่มักเว้าว่า อันอีด่าแม่ อีด่าแม่นะ กูเชื่อเลยว่าร้อยทั้งร้อย 10 ครอบครัวนี่มีอยู่ดอกประมาณสองสามไป กูคิดว่านะ มีปากเสียงกันน่ะ บ่ว่าแม่ บ่ว่าพี่ บ่ว่าน้องอะ อยู่นำกันผิดกันน่ะ บ่ได้ว่าแต่ครอบครัวข่อยอันนี้ ตามความเป็นจริงแล้วมนุษย์มันเป็นจั่งซั้นล่ะ คนเฮาบ่มีก็อาศัยกัน คือกูบ่มีเฮือนมีซาน กูมา กูก็มาอาศัยน้อง อาศัยแม่ น้องมีกูเอานำน้อง กูมีกูก็ให้น้อง แม่มีก็เอานำแม่ กูมีกูก็ให้แม่ คนอื่นเขาสิมาซอยเหลือเฮาตลอดบ่ได้ บ่คือพี่คือน้องเฮา พี่น้องบ่ หรือว่าพ่อแม่เฮานี่ ถ้าเฮาเป็นหยังมา คนที่ดิ้นรนคือไผ คือพ่อคือแม่ คือพี่คือน้อง ที่ซอยเหลือกันดึงกันขึ้นมา คนอื่นไปว่าปัญหาให้เขาฟัง เขาก็รับฟังซื่อๆ ล่ะ เขาสิมาซอยหยังเฮาได้ นอกจากโตเฮาเองดิ้นรนเอง คือสมมุติแม้สมมุติว่าเข้าโรงพยาบาล คือข่อย สมมุติว่าข่อยเข้าโรงพยาบาล ไผมันสิมาจ่ายค่าโรงพยาบาลให้ข่อย สมมุติว่าข่อยบ่มีเงินนี่ ถ้าบ่แม่นแม่ข่อย หรือว่าน้องข่อย หรือว่าผัวข่อย เอ้า มีแค่นั้นแหละ คือแม่ข่อยเป็น สมมุติว่าแม่ข่อยเป็น ไผดิ้นรน ก็ข่อยนางอ้น ผู้เป็นลูก บ่มีก็หากู้หายืม เพื่อเอาชีวิตรอด มีหยังจำก็จำ มนุษย์เฮาเป็นจั่งซั้นแหละ ตามความเป็นจริง บ่แม่นสิเห็นแก่โต เวลามีแล้วจั่งคบ เวลาบ่มีแล้วใส่อันหัวหนี ใส่บ่ได้แบบนั้น เบิ่งในตู้เย็นเต้ เอาละ ส่ำนี้ละเด้อ